ครับโรงเรียนของเราก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ มีโบราณสถานนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณของโรงเรียน นะครับซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับของอำเภอคอนบุรีนะครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก นะครับซึ่งถือว่าโชคดี เป็นความโชคดีของนักเรียนนะครับที่มี แหล่งเรียนรู้ทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็โบราณคดีนะครับ ดังนั้น โรงเรียนของเราจึงได้ระดมความคิด นะครับ ทั้งทางด้านจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชนคณะครูนักเรียนนะครับ ที่จะจัดทำ นะครับหลักสูตรสถานศึกษานะครับโดยเชื่อมโยง ตัว ปางคอนบุรีนะครับเข้ากับ กลุ่มสาระวิชาต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับ มีความคิดรวบยอดนะครับสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวจะมีวิทยากรนะคะมาให้ความรู้เรื่องปรางคอนบุรีของเรานะคะแต่ก่อนอื่นนะคะครูจะฝากงานนักเรียนหนึ่งชิ้นนะคะก็คือให้เรานะคะไปสืบค้นข้อมูลมาสืบค้นจากไหนนะคะโดยไปให้ไปถามผู้ปกครองนะคะที่บ้านเรานี่แหละนะคะว่าปรางคอนบุรีเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเนี่ยเราจะมาอภิปรายร่วมกันนะคะ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นักเรียนป หก พร้อมกับคุณครู วันนี้ผู้ใหญ่จะ มาเล่าประวัติ คร่าวๆของปางบุรี นักเรียนเรียนอยู่ที่โรงเรียนคอนบุรีต้อง พอรู้ประวัติของปางบุรีบ้างว่าเป็นมาอย่างไรเนาะ ปางบุรีนะครับถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าอโลคยาสารอโลคยาสารหนูรู้ไหมว่าเขาเมื่อก่อนเขาว่าอะไร ถ้าเป็นอ่าเก่งมากถ้าปัจจุบันก็จะเปรียบเสมือนโรงพยาบาล นะครับคือ ปางบุรีหรือว่าอาโลคยาสารแห่งนี้ นะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นะครับ กษัตริย์ของเขมรสมัยนั้นเขมรรุ่งเรือง ครับถูกสร้างขึ้นในปีพุทธ
สวัสดีค่ะ ในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆมาหาความยาวรอบรูปและหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม โดยการหาจากพื้นที่บริเวณรอบๆของปางคอนบุรีเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตารางเมตร
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้วัดความยาว
เอาไว้วัดความยาวของ พื้นที่นะค ที่มันกว้างๆหน่อยเนาะเดี๋ยวขอตัวแทนสักสองคนช่วยคุณครูวัดหน่อยวันนี้เราจะลองวัดพื้นที่ตรงนี้ข้างหน้าเราใครดี อ่ะหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอ่ะสองคนเดี๋ยวช่วยกันนะคะ คนหนึ่งเป็นคนถือด้านด้านนี้อีกคนหนึ่งถือด้านปลายนะคะอ่ะช่วยกันมามาช่วยกันดูทุกคนเลยอ่ะวัดจากฝั่งนู้นลูกจากมุมนู้น มาปึ๊บวางจากขอบเลยใช่แล้วจากขอบมาฝั่งนี้เท่าไหร่ลูกช่วยกันดูเท่าไหร่คะ
สองเมตร
สองร้อยเซนนะคะสองเมตรกับสองหรือสองเมตรถูกต้องอ่ะมาอีกฝั่งหนึ่งลูกมาอีกฝั่งหนึ่ง การหาพื้นที่ก็คือต้องวัดทั้งด้านกว้างแล้วก็ด้านยาว
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมปรางคอนบุรีของเรานะคะโดยมีความเกี่ยวข้องกับวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องการจำแนกประเภทของหินค่ะเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าหินที่อยู่ในปรางคอนบุรีนั้นนะคะเป็นหินชนิดใดประเภทอะไรไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ จากที่นักเรียนเดินสำรวจนะคะอันนี้มีใครทราบไหมว่าคือหินอะไร
ไม่รู้
อ่าเขาเรียกว่าศิลาแลงนะคะนักเรียนลองสังเกตสีมันมีสีอะไรบ้าง
สีน้ำตาล
สีเหลืองขาวขาวส้มบางทีก็อาจจะออกสีแดงๆใช่ไหมคะ
มีสีน้ำตาล
มีหลาย
วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมา เรียนรู้เกี่ยวกับการวาดภาพ ซึ่งเป็นปรางบุรีที่อยู่ในเขตบริเวณโรงเรียนของเรานะคะแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายทอดความรู้สึกที่มีอยู่ นักเรียนชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาศิลปะ คุณครูจะให้นักเรียนสเก็ตภาพออกมานะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นะคะซึ่งวันนี้เราจะเรียนในสาระการเขียนนะคะคือการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ ซึ่งครูก็จะกำหนดคำมาให้นักเรียนห้าคำด้วยกันนะคะเกี่ยวกับโบราณสถานของเรานักเรียนพร้อมหรือยังคะร้อยเอากระดาษวางที่ตักตัวเองนะคะ ไม่ใช้คำที่ เกี่ยวกับ โบราณสถานของโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากนะคะซึ่งคำที่ครูกำหนดให้เนี่ยก็จะมีอยู่ห้าคำนะคะ ห้าคำก็มีคำว่าอะไรบ้างคะลูก
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
แหล่งท่องเที่ยวความภาคภูมิใจ อนุรักษ์ ภาษาไทยได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ หลักการเขียนที่ถูกต้องแล้วนำมาเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับปางคอนบุรีตามจินตนาการได้อย่างถูกต้องสามารถนำไปใช้ในการเขียนงานอื่น
ประวัติศาสตร์ได้เรียนรู้เรื่องของปางคอมบุรี นอกจากจะมีครูให้ความรู้แล้ว ยังมีนักปราชญ์ชาวบ้านให้ความรู้ สามารถนำข้อมูลจากนักปราชญ์ชาวบ้านมาเผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวได้รู้กันอีกค่ะ
คณิตศาสตร์ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัด โดยคุณครูพาไปวัดสถานที่ต่างๆ ในปรางค์ครบุรีค่ะ
จากการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดความตระหนักในการอนุรักษ์โบราณสถานที่มีอยู่ในท้องถิ่น ปลูกจิตสำนึกในการรักชาติบ้านเมือง และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป